โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แอมจะมาทำผัดกะเพราไก่ยอพริกไทยดำนะคะ นี่ก็คือไก่ยอ ไก่ยอนี้แอมหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราแอมล้างเรียบร้อย แอมเตรียมไว้หมดแล้วเนาะ แล้วก็หัวหอมใหญ่หั่น พริก โขลกกับกระเทียมเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมเครื่องเขาเรียกอะไร ส่วนผสมของผัดกะเพราเนาะ เรามาทำกันเลย อุ้ย ก่อนอื่นติดแก๊สกันเนาะ อุ้ย ไฟแรงเกิน ผมอีฉันจะไปไหมเนี่ย <laughs> ก่อนอื่นเลยตั้งไฟ ใส่น้ำมันลงไปนะจ๊ะ กระจายน้ำมัน ตึ๊ดๆ ผัดกะเพราไก่ยอ ไก่ยอนี้มันสุกแล้วนะทุกคน กินได้ อร่อย พอน้ำมันเดือดเราก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราโขลกไว้ ใส่ลงไปเลย พอกระเทียมมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึงเนาะ คั่วให้มันหอม เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ตามลงไป หอม ผัดกะเพราก็จะประมาณนี้นะทุกคน กลิ่นมันก็จะแรงๆหน่อย ผัดกะเพราแอมใส่อันนี้ด้วยเนาะ คะน้า อยากกินแบบให้มันมีผักอะไรเขียวๆเพิ่มมาหน่อย แต่ที่จริงเขาไม่ใส่คะน้านะ อันนี้สูตรของแอมเองเนาะอยากกินคะน้า เผอิญว่าอยากกินแบบ ผัดคะน้าด้วย อะไรประมาณนี้แล้วก็อยากกินผัดกะเพรา เราก็เลยมิกกันไปเลยจ้า อือฮึ แอมรู้สึกว่าแอมใส่น้ำมันน้อยไปเนาะ เพิ่มน้ำมันอีกนิดนึงก็ได้ อือฮึ อืม อือหือ โอเคได้ที่ ตามด้วยไก่ยอ ใส่ลงไปเลย ผัดกะเพราอ่ะ รุนแรงมากแม่ คะน้าใส่ลงไป Oh my god ซอสหอย กลิ่นรุนแรงมาก ขอใส่น้ำเปล่าก่อนนะคะ ซอสหอย ตามด้วยผงมหัศจรรย์ รสดีนั่นเองนะจ๊ะ ใส่นิดเดียวพอ เยอะไป คำว่านิดเดียว ผงมหัศจรรย์ใส่มากอร่อยมาก ใส่เยอะ <coughs> อร่อยแบบฝุดๆ กลิ่นแรงมาก ตามด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายขาว Oh my god แล้วก็ แม็กกี้ซอสปรุงรสใส่ นิดเดียวพอ ไม่เยอะ คน เอา น้ำเปล่าตามด้วยน้ำเปล่า ให้น้ำคลุกคลิก กลิ่น แค่กลิ่นก็ฟินแล้ว นะจ๊ะ ตามด้วยใบกะเพราเลยนะ โอ้โห ใบกะเพรา อันนี้เป็นกะเพราแบบ ไม่ใช่กะเพราเขาเรียกอะไร เขาเรียกกะเพราบ้านกับกะเพราพันธุ์ อันนี้เป็นกะเพราบ้านนะทุกคน กะเพราเนี้ยจะหอมมาก ฟิน โอ้โห ฟินฝุดๆ นี่มาดู ฟินปะ กลิ่นแบบ ฟินฝุดๆ แค่นี้เลย แค่นี้ ปิดฝา ให้กะเพรามันหอม ปิดไฟ เรียบร้อย เรามาจัดใส่จานกันเลย ผัดกะเพราไก่ ผัดกะเพรา ไก่ยอ เรียบร้อย หอมมากทุกคน ฟินฝุดๆ ไม่ได้โม้ อร่อย โอเคมาก ตามด้วยข้าวสวยร้อนๆ ไข่ดาวสัก2 ฟอง เพอร์เฟกต์ บอกเลย เลิศมาก เผ็ดจี๊ดจ๊าดมาก